ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดอยู่2เรื่องนะครับ ก็คือเรื่อง การสร้างฟูลทีมนะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ การหาเพชรนะครับผมตามคอมเมนต์นะครับ มีเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์มานะครับว่า แซวว่าผมพูดจะงงไหม <laughs> นะครับ ผมพูดเองผมมาฟังคลิป ผมก็ยังงงตัวเองเลยกูพูดอะไรซ้ำๆวะ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็แซวๆขำๆไปนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งพูดเท่าไหร่นะครับผม เวลาเล่นเกมอัดคลิป ผมก็มานั่งอยู่ในมุมเงียบๆของผมคนเดียวนะครับ อาจจะมีเสียงดังบ้าง ก็ขออภัยนะครับผม เพราะผมก็ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ เอามาเข้าเรื่องนะครับผม การฟูลทีมนะครับ ถ้าสร้าง ID ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะต้องเริ่มต้นกันใหม่เลยนะครับ 1 คุณต้องทำอะไรก่อน คือคุณก็เล่นปกติเลยครับ เล่นมากๆ เล่นเยอะๆ เก็บตังค์นะครับ เก็บเหรียญนี่นะครับ เก็บให้ได้มากที่สุดนะครับผม พอเก็บได้มากที่สุดแล้วทำยังไงต่อ ก็มารอลุ้นนักเตะ เพราะนักเตะหลักๆแพงๆอย่างโรนัลโด เมสซี่ ที่มันดังๆนะครับ ที่มันเด่นๆ มันยังไม่ค่อยออกมาครับ ถึงมันออกมาตังเราก็บางทีมันก็ไม่พอใช่ไหมครับ 2,000 กว่าบาท เฮ้ย และอีกอย่างหนึ่งกว่าเราจะได้ตังค์มันเก็บได้ยากมากนะครับ เอาสมมติว่าเพื่อนๆเก็บตังค์ได้ประมาณ 2,500 นะครับ เก็บเหรียญได้ 2,500 แล้วก็มารอนักเตะนะครับ เอาใครก็ได้เนี่ย สมมติว่าเอาไอ้เฟมิโน่มานะครับ ท่านก็ซื้อไปก่อนเลยครับ ไม่ต้องสนใจว่าคุณชอบหรือไม่ชอบนะครับ นี่คือการสร้างทีมตอนแรกนะครับผม จากประสบการณ์ของผมที่เล่นมาประมาณ 5 ปี 6 ปีได้แล้วมั้ง ตั้งแต่สมัยแพทก่อนๆนู่นนะครับ 2 คุณซื้อมาได้ 1 ตัวแล้วใช่ไหมครับ คุณมาอัพสนามเลยครับ อัพอันนี้อย่างเดียวเลยครับ อัพอย่างเดียวนะ เริ่มต้นมันอยู่ที่เท่าไหร่นะ อยู่ที่ 15,000 ใช่ไหมครับ 15,000 เหรียญใช่ไหมครับ เอ้ย ใช่ป่าวะ จำไม่ได้วะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ 15,000 อันนี้คือสนามความจุได้ 15,000 คนนะครับผม ท่านเก็บตังค์ สนามนี้มันกี่เหรียญไม่รู้อ่ะ เอาพูดง่ายๆว่า 30,000 คนนะครับ 30,000 คนนี้นะครับ จะพูดให้งงอีกแล้วนะ <laughs> นะครับผม ตอนแรกท่านจะได้มีประมาณ 15,000 คนใช่ไหมครับ แล้วคุณมีตังค์นะครับ ประมาณกี่พันไม่รู้ 2-3 พันนี่แหละผมจำไม่ได้นะ แล้วก็มาเริ่มที่ 30,000 ครับ แล้วก็กดซื้อสนามไปเลยครับ 30,000 ที่นั่งนะครับ มันกี่พันเหรียญหรือ100เหรียญนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ แล้วที่นั่งของคุณคุณก็จะได้เหรียญโบนัสเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ มันจะได้เพิ่มเวลาเล่นจบเกมมันจะได้เหรียญเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ แล้วก็ดูโฆษณาบ่อยๆนะครับ ประมาณนั้น แล้วเพื่อนๆเก็บตังค์อย่างยิ่งใหญ่เลยนะ ซื้อนี่ให้ได้ เนี่ย ซื้อ 85,000 ที่นั่งให้ได้ ตอนเริ่มเกมนะ ต้องใช้ความอดทนสูงมาก แต่ถ้าใครมีตังค์ก็เติมเลยครับ เติมซื้อเหรียญเลยครับ เนี่ย เติมซื้อเหรียญสร้างสนามให้ได้เลย ถ้าใครอยากได้เร็วที่สุดนะครับ เติมเงินครับ ดูนะครับเนี่ย 9,000 เหรียญ สนาม 85,000 ที่นั่ง เอ้ย 85,000 ที่นั่งเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 9,000 หรือหมื่นกว่าบาทนี่แหละ ผมจำไม่ได้นะ ถ้าเพื่อนๆซื้อสูงสุดได้ของผมมีอยู่ประมาณ 92,596 ที่นั่งนะครับ ก็คือแบบว่าแต่งสนามไปเรื่อยครับ เอาสนามลายไหนอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ย มันจะมีตังค์ขึ้นตรงนี้เห็นไหม เวลาเราจะซื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนสนามอย่าเพิ่งไปแต่งอะไรมากครับ อันนี้ผมแต่งมามันก็ความจุมันก็เพิ่มขึ้นครับ แล้วแต่อันนี้ครับ เนี่ย นะ เอาละครับ หลักๆก็ซื้อเก็บตังค์ซื้อสนามให้ได้ครับ 85,000 ที่นั่งนะครับ เก็บซื้อได้ พอซื้อได้เสร็จปุ๊บ เพื่อนๆเล่นแข่งในเกมเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆก็จะได้เหรียญมากขึ้นร้อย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 ขึ้นดูโฆษณาก็จะเป็น200ครับ แป๊บเดียวครับ แข่งไม่กี่ตาได้เงินเป็นพันสองพันแน่นอนครับ หลักๆนะครับ ส่วนพวกนี้มีเพชรค่อยมาอัพครับ หลักๆเอาสนามก่อน เพื่อนๆทุกคนเข้าใจอยู่แล้วเนาะ พูดซ้ำๆทำไมนะ แล้วก็ การหาเพชร หาเพชรก็ หาได้จากกิจกรรมครับมันเนี่ย แนะนำให้เติมตังครับ175 บาทครับ แล้วก็แข่งก็จะได้โบนัสตามนี้เลยครับ นี่เพชรเห็นไหม ได้10 20เนี่ยแข่งไปเรื่อยครับ นี่ได้ถึง70เลย แล้วเพื่อนๆแข่งเสร็จก็จะได้เพชรในเกมอีกนะครับ จะได้เพชรในเกมอีกนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชนะแข่งได้ถ้วยก็จะได้เพชรอีกประมาณนี้ครับเพชร หาได้อย่างเดียวคือเติมครับ แล้วก็เอานี่ครับ season pass เนี่ยครับ ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะ นะครับ แล้วผมจะเสริมเทคนิคนิดหน่อยครับ เทคนิคการส่งบอลผมเพิ่งค้นพบเมื่อกี้เองนะ แต่ยังไม่รู้ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า แต่ก็ใช้ได้จริงแหละ ผมเพิ่งค้นพบมาเมื่อกี้ นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ ผมให้การเปิดบอล ส่งบอลกลางอากาศนะ แบบว่า ให้หลุดอะ ผมให้มาอย่างนี้ใช่ไหม90 องศาแล้ว กดเลี้ยวกับตัว C พร้อมกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฟึบ เราจะส่งให้เพื่อนให้หลุดอะ พูดง่ายๆนะครับเพื่อนๆ คือเพื่อนๆ ขึ้นมาอย่างนี้ จังหวะอย่างนี้แล้วก็เลื่อนกับกดตัว C ทำพร้อมกันครับพูดง่ายๆแล้วเพื่อนๆก็กะจังหวะเอาเองนะครับ แบบนี้ครับฟึบ เนี่ยครับ ประมาณเนี้ย ฝึกบ่อยๆครับ แล้ว ที่ผมรู้มานะครับ นี่ทำเหมือนกันนะครับ กดเลี้ยวกับตัว C พร้อมกันนะครับ มันคล้ายๆปั่นโค้งอ่ะเพื่อนๆ จินตนาการเอานะเนี่ยผมจะโค้งๆฟึบกดตัว C พร้อมกับการเลี้ยวนะครับ คือที่ผมจะบอก อันนี้คือมันลูกกลางอากาศใช่ไหมครับ ลูกเลียดกับพื้นก็ทำได้เหมือนกันครับ แถมทะลุช่องได้เร็วกว่ากลางอากาศนะครับ เลี้ยงขึ้นมานะครับ ฟืบฟืบเนี่ย ผมก็อยากจะเล่นให้ดูนะแต่คลิปมันยาวไป ฟืบ พูดง่ายๆ กดเลี้ยวกับกดตัว B พร้อมกันครับ กดพร้อมกันมันจะเลี้ยวโค้งให้แบบทะลุช่องเลยนะเนี่ย จังหวะวางเนี่ยฟืบ มันจะตัดทะลุช่องเลยนะ เพื่อนๆเข้าใจไหมเข้าใจแหละ เออ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงแบบนี้ 90 องศาก็ได้ครับ เอาท่าไหนก็ได้ครับ ที่เราจังหวะโล่งๆ ทะลุช่องฟืบปึ๊บมันจะตัดมาอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ แต่ที่ผมชอบทำอ่ะ ผมจะเลี้ยงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วตัวนี้มันจะวิ่งไปใช่ไหมครับ เนี่ยเมสซี่ตรงเนี้ยผมก็จะตัดส่งตัดมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ฟืบโค้ง เห็นไหม สังเกตไหมเพื่อนๆ มันจะโค้งครับ ดูนะครับ ผมจะเปิดมาฝั่งนี้นะ เลี้ยงขึ้นปุ๊บ กดฟื้บพร้อมกันเอามัวแล้วอันนี้มัวแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เพื่อนๆดูนะผมจะส่งมาฝั่งนี้นะ กดโค้งๆเนี่ยกดพร้อมกันเพื่อนๆจะส่งตัดมาเลย ลองไปทำดูครับ อันนี้คือเทคนิคใหม่ที่ ผมเพิ่งค้นพบมาเมื่อกี้เฮ้ยมันมีลูกกลางอากาศทำลูกกลางอากาศได้มันก็ต้องทำลูกเลียดได้นี่หว่าพอลองทำดูโอ้โหสวยงามทะลุช่องเหมือนเดอะบอยส่งให้ฮาแลนด์เลยครับ เอาลองอีกรอบหนึ่งนะครับ เลี้ยงมาเนี่ยฟึบ อ้าวไม่ส่งวะ ฟึบ เนี่ยเพื่อนๆเข้าใจปะ กดเลี้ยวกับกดส่งกดพร้อมกันนะครับผม ฟึบ ลองไปทำดูครับเพื่อนๆมันซ้อมมันทำได้แค่นี้ครับมัน ไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับ ถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์ก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมอาจจะพูดไม่ชัดบ้างก็ขออภัยนะครับผม ตลกตลกฮาๆกันไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ